สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มาแบ่งปันในส่วนของหลักร้อยงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 นะครับ ก็เป็นสูตรเก่าที่เดินดีนะแล้วก็ในส่วนของ สูตรมาตรฐานนะครับแอดมินก็มีสูตรมาตรฐานซึ่งเป็นสูตรเก่านะแล้วก็มีสูตรดับสำหรับหลักร้อยนะก็เดินดีทีเดียวทั้งหมด 12 สูตรมาแบ่งปันในคลิปนี้เลย และเราก็จะทราบผลนะครับว่าตัวเลขนะในส่วนของเด่นหลักร้อย ให้ท่านสมาชิกนั้นพิจารณาถ้าชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูหลักร้อยในงวดที่ผ่านมาดังต่อไปนี้ อันนี้ก็เป็นหลักร้อยนะครับ16 เมษายนที่ผ่านมาแอดมินให้ที่เลข 9 กับเลข 0 แต่แอดมินไม่ได้ใช้ในส่วนของสูตรเลขดับมาตัดนะเพราะว่าในส่วนนี้แอดมินใช้ในส่วนของสูตร 3 สูตร ซึ่งเป็นสูตรใหม่ 2 สูตร แล้วก็สูตรเก่า 1 สูตรมาปะทะกันทำให้ได้ตัวเลขก็คือเลข 9 กับเลข 0 นะตามภาพเลย ก็มีนะผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับก็ยังมีคอมเมนต์อยู่ว่า แม่นหลังหวยออกอันนี้ก็เป็นหลักฐานนะแอดมินไม่ได้แม่นขนาดนั้นก็เป็นบุคคลธรรมดาเหมือนกันเหมือนกับสมาชิกที่ดูข้อมูลในหลายๆช่องนะครับถ้าชอบข้อมูลก็นำไปใช้ส่วนถ้าไม่ชอบก็ผ่านง่ายนิดเดียวเพราะนั้นการคอมเมนต์ก็ต้องอยู่บนมาตรฐานของชุมชนด้วยการคอมเมนต์แบบนี้ก็เป็นในแง่ลบนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันดีกว่านะเพราะว่าเราไม่ทราบหรอกนะครับว่าเลขรัฐบาลจะออกอะไรนะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะแล้วก็สถิติความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะทีนี้เรามาดูตรงนี้นะก็จะมีในส่วนของสูตรที่ 3 ตรงนี้ มีเลข 5 อยู่นะผลก็คือออกที่ 5 9 8 ตรงนี้นะ เลข 5 ก็มาตำแหน่งของ หลักร้อยนะครับก็มีสูตรเดียวที่เข้ามาก็ถือว่าถูกต้องเพราะฉะนั้นนะครับแอดมินก็จะนำสูตรนี้นะมาพิจารณานะครับมาคำนวณต่อแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราจะตัดด้วยเลขดับนะ ลองดูว่าตัวนี้ถ้าเราคำนวณสูตรเดียวแล้วก็นำสูตรดับมาตัดนะจะเหลือเลขอะไรนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูในส่วนของการคำนวณกันนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของการคำนวณหลักร้อยนะที่เห็นดังภาพนะครับก็เป็นสูตรเก่านะในงวดที่ผ่านมาซึ่งเด่นหลักร้อยของเราก็คำนวณได้6ตัวเลขแล้วก็มี1ในนั้นก็คือเลข5ตรงนี้ นะออกที่598เลข5มาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือถูกต้อง เดี๋ยวแอดมินจะนำสูตรนี้สูตรเดียวนะคำนวณสูตรเดียว แล้วก็จะนำนะ สูตรดับมาตัดในส่วนของสูตรมาตรฐานนี้ก็จะคัดตัวเลขออกเหลือเพียงไม่กี่ตัวเลขเท่านั้นนะครับทีนี้ในงวดประจำวันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 2567 แอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกแล้วตามนี้ ได้เลขเดิมนะก็คือ5 6 7 8 9 0ทีนี้มาดูวิธีการทำนะเราจะใช้ในส่วนของ10รางวัลที่1ก็คือเลข9ตรงนี้นะครับคูณ3คงที่9 3 27เอาตัวหน่วยคือเลข7แล้วก็บวกด้วยหน่วยรางวัลที่1ก็คือเลข8นะก็คือตรงนี้7บวก8ก็เป็น15เอาตัวหน่วยคือเลข5แล้วก็เดินหน้าไปจำนวน6ครั้งจะได้5 6 7 8 9 0อันนี้ก็จะเด่นในส่วนของหลักร้อยก็เป็นสูตรเก่าแล้วก็เดินดีนะผ่านการใช้งานในงวดที่ผ่านมาไปแล้วนะครับตามนี้เลย ก็เป็นสูตรที่ ง่ายๆการคำนวณแบบง่ายๆนะแอดมินก็ตัดมาที่757เป็นงวดแรกนะและอันนี้ก็เป็นเรื่องสูตร ใครสนใจตรงนี้ก็แคปหน้าจอไปนะตามนี้เลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับหลักร้อยจะเด่นอยู่ที่5 6 7 8 9 0เลขเดิมทีนี้ท่านสมาชิกก็จำตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ต่อไปนี้จะเป็นการนะครับสูตรดับนะตัดหลักร้อยนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เรากลับมาดูนะในส่วนของสูตรดับหลักร้อยทั้งหมด12สูตร ก็แบ่งปันให้กับท่านสมาชิกนะเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะมาจริงๆหรือไม่มาเลยก็ได้นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นแอดมินก็ลองคำนวณแล้วนะครับก็คือเหลืออยู่ที่135นะ แล้วก็ไม่ได้ลงสื่อต่อเพราะว่าแอดมินไม่มั่นใจว่าตัวเลขดังกล่าวจะมาจริงๆหรือไม่เพราะว่าเลข5แอดมินไปเด่นที่หลักหน่วยเพราะนั้นตรงนี้แอดมินไม่มีเวลาพอที่จะมาแบ่งปันแต่ว่าในคลิปนี้นะครับมีความสำคัญนะเราจะ นำตัวเลขสำหรับเลขดับมาตัดออกเพื่อให้ตัวเลขนั้นน้อยลงเพราะนั้นตรงนี้แอดมินจึงมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกต่อนะเพราะนั้นตรงนี้ออกที่5 5 เลขหลัก10ก็คือเลข9หลักหน่วยคือเลข8นะเป็นเลขเรียงนะครับน่าเสียดายนะตัวเลขเป็นเลขเรียงถ้าไม่เรียงนะ ในส่วนของหลักพันก็คือเลข3 5 9 3 3 9 5ก็จะถูกในส่วนของที่แอดมินได้ลงไปแล้วก็แบ่งปันให้กับท่านสมาชิกนะก็น่าเสียดายนะครับไม่เป็นไรนะงวดหน้ายังมีเสมอนะครับทีนี้เรามาเช็คผลงานนะครับในส่วนนี้ก็คือ มีเลข7เลข6ผ่าน นะผ่านทุกหลักนะครับมี3สูตรที่เข้ามาใหม่นะแอดมินก็นำมาเสริมแต่ว่าแอดมินจะไม่เขียนย้อนขึ้นไปเพราะว่าไม่มีประโยชน์นะเขียนเฉพาะที่จะเป็นล่วงหน้าพอนะถือว่าผ่านทั้งหมด แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ก็ตรงนี้ นะ4ผ่าน9ผ่าน8ผ่านตามนี้เลย ทุกสูตรผ่านหมด นะแล้วก็เหลือตัวเลขที่น้อยลงเท่านั้นเพราะฉะนั้นในงวดประจำวันที่2พฤษภาเดี๋ยวเราจะลองดูนะอันนี้ก็ แอดมินก็คำนวณตรงนี้ให้กับท่านสมาชิกแล้วนะ สูตรแรกนะครับเคยหลุดไปนะกลับมาเดินต่อนะดับเอาอยู่แล้วก็งวดนี้คือดับที่เลข1สำหรับหลักร้อยเท่านั้นนะครับสูตรก็คือใช้หลักแสนคูณ3นะหลักแสนก็คือเลข9 9 3 27เอาตัวหน่วยคือเลข7นะบวกด้วย10รางวัลที่1ก็คือเลข9ตรงนี้ นะบวก5คงที่7บวก9ก็เป็นเท่าไหร่ครับ16เอาตัวเลข6 6บวก5ก็เป็น11เอาตัวเลข1เพราะนั้นเลข1จะไม่มาที่หลักร้อยในงวดประจำที่2พฤษภาคม67นะครับ อันนี้ก็ใช้ในส่วนของหลักแสนดูก่อน หลักแสนก็คือเลข9นะบวก8คงที่9บวก8เป็น17นะเลข7ก็คิดว่าไม่น่ามาทั้ง110หน่วยเลยนะก็เป็นสูตรที่เดินดีนะแอดมินก็เลยนำมานะบรรจุไว้ตรงนี้เพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านสมาชิกสูตรนี้ถือว่าเป็นสูตรดังนะในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับถ้าท่านสมาชิกดูแล้วก็พิจารณาดูนะเพื่อตัดตัวเลขออก อันนี้ก็ได้เลข1คือแสนบวก2นะหลักแสนก็คือเลข9นะครับบวก2ที่92นะ ก็คือ9บวก2เป็น11นะก็คือเลข1นะก็ชน2สูตรเลยเพราะนั้นแอดมินก็มีความมั่นใจว่าเลข1ก็ไม่น่ามาสำหรับหลักร้อยนั่นเองอันนี้ก็คือใช้หลักแสน ก็คือเลข9นะบวกด้วยหลักหมื่น ก็คือเลข4แล้วก็บวกด้วย10ล่าง ก็คือเลข7 9บวก4เป็น13เอาตัวนี้เลข3และนำเลข3บวก7นะก็เป็น10เอาตัวนี้คือเลข0ตรงนี้ นะก็เลข0ไม่น่าที่จะมาหลักร้อยในงวดวันที่2พฤษภาคม67นะครับทีนี้เลื่อนลงมาอีก นะ ก็พิจารณาไปทีละสูตรนะครับ สูตรนี้ให้ดับที่เลข8นะครับก็คือใช้หลักหมื่น หลักหมื่นคือเลข4นะก็บวก4คงที่เลย4บวก4ก็เป็น8ง่ายๆอันนี้ใช้ในส่วนของหน่วยรางวัลที่1คือเลข8ตรงนี้นะบวกด้วยหน่วยล่าง ก็คือเลข9 8บวก9ก็เป็น17เอาตัวเลข7บวก8คงที่ก็เท่ากับ15เอาตัวเลข5เพราะนั้นเลข5เคยมาแล้วในงวดก่อนก็น่าที่จะมานะในงวดต่อมานะครับตามนี้อันนี้คือดับเลข4สูตรนี้ก็คือเราใช้ในส่วนของ10ล่าง นะก็คือเลข7บวกด้วยนะครับหน่วยครั้งที่2นะ ก็คือเลข7 7 2 14ตรงนี้นะเลข4ก็ไม่น่ามาสำหรับร้อยนั่นเองนะเลื่อนมาดูเรื่อยๆนะครับ ต่อมาสูตรนี้ เราใช้ในส่วนของร้อยรางวัลที่1คือเลข5คูณ3คงที่5 35เลข5ก็ไม่มาสำหรับร้อยนั่นเองในงวดนี้ และนี้ก็คือใช้10ครั้งที่1มาดูกันก่อนนะ10ครั้งที่1คือเลข2ตรงนี้ คูณ2คงที่2 2เท่ากับเลข4เพราะเลข4ก็ดูแล้วจะเป็นเลขอ่อนสำหรับหลักร้อยนั่นเองนะแต่สำหรับหลัก10กับหลักหน่วยอันนี้ก็ยังต้องพิจารณาต่อนะอันนี้ก็คือใช้ในส่วนของหลักพันลบ1หลักพันคือเลข3ลบ1ก็เหลือ2ตรงนี้ เลข2ก็น่าจะไม่มาสำหรับหลักร้อยนั่นเองอันนี้ก็คือใช้ในส่วนของ10รางวัลที่1นะคูณ3คงที่นะ9 3 27ตรงนี้นะรอดินสออยู่แล้วก็ร้อยครั้งที่2คือเลข7นะ10ครั้งที่2คือเลข2นะหน่วยครั้งที่3ก็คือเลข4แล้วก็หน่วยครั้งที่4ก็คือเลข0บวก4คงที่7บวก7เป็น14เอาตัวเลข4 4บวก2เป็น6 6บวก4เป็น10เอาตัวเลข0 0บวก0ได้0 0บวก4ก็ได้เลข4ตรงนี้ นะก็คือสูตรนี้ ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าเลข4จะไม่มาหลักร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็สูตรสุดท้ายนะริมตกจอเลยนะครับตรงนี้ก็ใช้ในส่วนของหน่วยรางวัลที่1บวก7หน่วยรางวัลที่1ก็คือเลข8บวก7คงที่ก็เท่ากับ15เอาตัวหน่วยคือเลข5เพราะนั้นดับหลักร้อยงวดประจำวันที่นะ2พฤษภาคมพ.ศ. 2567มาไล่ดูทีละสูตร นะ มีเลข0อยู่ เลข1นะ มีเลขอะไรอีกครับ ไล่มา2มีไหม2มี3มีไหม3ในนี้ไม่มี นะไม่มีเลข3เพราะนั้น ก็จะนำมาใส่ตรงนี้เป็นตัวที่1เลข4มีนะเลข4ก็คือติดดับหลายตำแหน่งเลยนะ เลข5ก็ติด ต่อมาเลข6มีไหม ติดดับไหมครับดูดีๆ เลข 6 มีไหม เลข 6 ไม่มีนะครับก็นำเลข 6 มาใส่ เลข 7 มีไหมเลข 7 มีนะครับนำหลักร้อยนะเลข 7 ตรงนี้ นะ เลข 8 ก็มีอยู่แล้วนะเลข 8 ก็คือสูตรนี้เลยสูตรนี้คือยังไม่หลุดเลยท่านสมาชิกดู ยังไม่หลุดเลยนะ ก็เป็นสูตรเก่าที่เราบรรจุไว้นานแล้วนะครับแล้วก็เลข 9 ในนี้มีไหม เลข 9 ในนี้ไม่มี เลข 9 ไม่มีนะครับทำนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเหลืออยู่ที่ 3 6 แล้วก็เลข 9 เด่นหลักร้อยนะครับงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมนะ 2 พฤษภาคม 67 ก็เด่นอยู่ที่ 369 นะทีนี้เราไปดูแล้วก็คัดสูตรในส่วนของสูตรมาตรฐานนะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของสูตรมาตรฐาน 6 ตัวเลขอีกครั้งหนึ่งที่เราคำนวณทิ้งไว้ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เหลือจากเลขดับก็คือเลข 3 ในนี้มีเลข 3 ไหมไม่มีนะ เหลือเลขอะไรอีกครับเลข 6 มีไหมในนี้มีนะครับเลข 6 อีกตัวหนึ่งคือเลข 9 นะ ก็เป็นบทสรุปนะครับว่าตัวเลขเด่นหลักร้อยงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 จะเด่นอยู่ที่เลข 6xx แล้วก็ 9xx นะเพียงแค่ 2 ตัวเลขเท่านั้น เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปที่แผงแล้วก็พิจารณานะครับดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของแผงการวิเคราะห์หลักร้อยอีกครั้งหนึ่งนะ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 นะครับ ก็เป็นเลขเด่นนะสำหรับหลักร้อยก็คือเลข 6xx 9xx นะครับเพียงแค่ 2 ตัวเลขเท่านั้นนะแล้วก็มีเทคนิคสำคัญอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของหลักร้อยนะครับที่แอดมินให้ไปงวดละ 2 ตัวเลขนะ จากสถิติที่ผ่านมานะครับมีตัวใดตัวหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นเลขเด่น110 หน่วยนั่นเองนะแล้วก็เข้ามาโดยตลอดถ้าสมาชิกจำได้นะ อย่างไรก็แล้วแต่เลข 6 กับเลข 9 แอดมินก็มีความมั่นใจนะครับว่าไม่เลข 6 ก็เลข 9 มาอย่างน้อย 1 ตัวใน110 หน่วยในงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมนะคิดว่าน่าจะมาให้เห็นนะเพราะฉะนั้นท่านสมาชิกอาจจะนำตัวเลขข้อมูลนี้ไปวางที่110 หน่วยก็ได้นะครับตามนี้แต่แอดมินจะวางไว้ที่หลักร้อยคือเลข 6 กับเลข 9 ตามนี้นะครับแล้วก็ในส่วนข้อมูลนะครับผิดถูกนะต้องขออภัยเพราะไม่มีใครทราบว่าเลขรัฐบาลจะออกอะไรนะครับแล้วก็แอดมินก็ไม่ได้แม่นหลังหวยออกนะใช้สถิตินะครับความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชอบก็นำไปใช้ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สุดท้ายนะครับแอดมินก็หวังว่าข้อมูลจะเดินต่อ แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับ FC ทุกท่านนะ แล้วก็ในคลิปนี้ต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ